น้ำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
เกือบเดือนได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติเพชรครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลย แล้วมีใครช่วยเป็นผู้บังคับเรา
พี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
ห้าสิบเจ็ดครับ ได้หมดครับ
อ่ะวันนี้เราต้องมาเจอชายใหญ่เนาะเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ดูแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ก็มวย ในด้วยครับ
อ่ะ
ฝีมือมีอะไรมีหมดครับ
วันนี้มาเจอชายใหญ่นะวางเกมวางแผนไงดี
ก็รอแก้บนเวทีเอาครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
อยู่แม็กมวยไทยครับ
ออกไปต่อยแม็กมาสามยกเหรอ
ครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนมาแล้วห้ายกอะก่อนไปต่อยแม็กต่อยไว้ที่ ช่องเจ็ดป่ะ
ช่องเจ็ดครับ
ช่องเจ็ดวันนั้นต่อยกับ
นายฮอกครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนอีกวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบหกวันนี้ต่อยร้อยสิบห้าเนาะออกกลางวันร้อยสิบหกร้อยสิบห้ากลางคืน เมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
จุดหกครับ
จุดหกนี่ก็ผ่านเลยไปแล้วร่างกายไฟนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอมาแจ้งเกิดไหมเนี่ย เอาชัยชนะนะคุมมากี่กิโล
เต็มครับ ประมาณสามสี่กิโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
หกสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเลย
ฝากชาวกาฬสินธุ์ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ